เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแสนสุขได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำทะเล ห่างจากเขาสามมุขประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเล เรือของกู้ชีพฉลามขาวนำศพกลับขึ้นฝั่ง ทราบชื่อต่อมาคือนายจารุกิจสายสินวัฒน์อายุ หกสิบสอง ปี อดีตกำนันคนดังตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกงนะคะ มีญาติมารอรับศพที่หน้าชายฝั่งเป็นจำนวนมาก สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานายจารุกิจพร้อมด้วยนายธนวัฒน์ยิ่งเจริญ เพื่อนสนิท ขับเรือสปีดโบ๊ทจากบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อร่วมงานเผาศพนายดำรงเพตรา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลเกาะสีชัง ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย หลังจากเผาศพเสร็จเรียบร้อยจึงได้ขับเรือสปีดโบ๊ทเพื่อกลับอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏว่าเจอคลื่นขนาดใหญ่นะคะ นายธนวัฒน์รอดค่ะ แต่ว่านายจารุกิจจมหายไปนายธนวัฒน์เล่าว่าช่วงกลับจากงานศพนายดำรงเพตรา อดีตนายกเทศมนตรีเกาะสีชัง กำลังจะเดินทางไปที่บางปะกง ออกจากท่าเรือเกาะสีชัง ได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร ปรากฏว่าเจอคลื่นขนาดใหญ่ ซัดจนเรือสปีดโบ๊ทจมทะเล ส่วนตนได้เกาะถังน้ำจึงรอดมาได้ แต่นายจารุกิจจมหายไปในทะเลค่ะ
อีกคนหนึ่งหาย
ใช่ใช่
อ๋อ ออกไปทำอะไรครับ
ไปไปงานศพนายกลงมาจากเกาะสีชังวิ่งจากเกาะสีชังจะไปบางปะกง
อ๋อ เรือเลยล่ม มากี่คนครับ
สองคนสองคน
สามคน สอง สอง
ผมไม่ได้ทะเลแต่เขาว่าเป็นเป็นเป็นคนเคยทำทะเลมาก่อนตอนนี้ครับ
อ๋อพี่ขับมาจากไหนครับ
เกาะสีชังไง อ๋อไม่ออกจากบางปะกงตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปเผาศพ
เผาศพนายก
ดงลงเออ
เกาะสีชังอะนะ อ๋อ
เผาศพเสร็จก็สี่โมงครึ่งก็กลับ
กลับ กลับแล้วนี้ ถึงถึงที่ที่เกิดเหตุเป็นไงครับ
ห้า ก็คลื่นมันใหญ่
คือมันใหญ่แล้วไงต่อครับ
ก็มุดเลย
มุด เรือเรืออะไรครับ
สปีดโบ๊ทอ่ะ
สปีดโบ๊ทมากี่คนครับ
สองคน
สองคนแล้วนี้พี่ลอยคอเข้ามาได้ไงครับ
มีถังน้ำ
อ๋อมีถังน้ำ
ถังน้ำมัน ถังน้ำมันถังน้ำมันถังลึก
ถังน้ำมัน